เที่ยวนากันค่ะทุกคน เอาผักเสี้ยนผีค่ะ เก็บผักเสี้ยนผีค่ะ นี่ค่ะ เอาไป เห็นไหมคะ นี่ค่ะผักเสี้ยนผี
เทมดึงต้นนี้ได้ปะ
เป็นยาได้ค่ะ
ผักเส้น
ไปตำนวดหลัง คนที่ปวดหลังนะคะ ใช้ได้ค่ะ นี่ค่ะ ผักเสี้ยนผี
หน้านี้เอาไหม
เอาครับโอ้ยเอาไม่เอาเอาเล็กๆก็ได้หรอก
ยังไงเนี่ย
เราเอาจะเขาจะเอาต้นนั้น
ครับ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับดีๆดิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ฝากช่องด้วย ช่องอะไรอ่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
มา
ต้นนี้
เก็บผักเสี้ยนผีค่ะ เที่ยวนากันนะคะ ไม่มีผู้มีคนเลยค่ะ น้องไม้สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ
ฝากช่อง
ฝากช่องหมูอ้วนกำไลพาทัวร์นะคะ
<laughs> พูดมั่วแล้ว
ฮะ
มั่วแล้วกำไรหมูอ้วนพาทัวร์
ฝากช่องกำไลหมูอ้วนพาทัวร์นะคะ
ไปค่ะ เราจะไปเก็บผักบุ้งกันต่อนะคะทุกคน
พี่มาไปตัดเอา
เก็บผักบุ้งกันค่ะ เก็บผักบุ้งกันค่ะ
อ๋อมันคือต้นข้าวทำมาจากหญ้า
นะคะ เก็บผักบุ้งกันค่ะ
หมายถึงนี้
เด็กน้อย
โอ้ต้นนี้ไม่รู้อันนี้คือหญ้า มันเป็นหญ้า
นี่คือ
ดูนาค่ะ
มันเป็นหญ้าแต่มันคือต้นข้าว
หญ้าคือต้นข้าวนะครับทำไมจากหญ้า
หญ้า
เมาอ่ะ ต้นข้าวอะไรมาทำมาจากหญ้าต้นข้าวก็ไปทำจากข้าว
มันก็ต้องเป็นรูปข้าวเดี๋ยวเขาเรียกว่า
เขาใช้เมล็ดข้าวใช่ไหมแม่
ครับ ไปดิเดินไปไกล
แล้วไม่ในไม้ครับเขาตัดต้นข้าวมาทำเป็น
ๆนู่น
ข้าวอ่ะแม่ อัน
ไม่รู้
นั้นคนละแบบไง
ครับ
คนละประเทศ
นั้นไม่ครับ
ไปเก็บผักบุ้งกันค่ะ
ไม่ใช่มนุษย์ ไม่ใช่มนุษย์เราไม่ได้เป็น
พาเด็กๆเที่ยวนากันค่ะ
นะครับอันนั้นมันคันแม่นี่ไง แม่ นี่ไง
ตรงน้ำอ่ะ ท้ายนา
ท้ายนา โอ้ไกลวะ
ค่ะ
เดี๋ยวดิเขาเรียกมาไม่ไป เขามันท้ายนา อ๋อนี่ไงท้ายนา
เก็บผักบุ้งค่ะ กับผักบุ้งนา
เฮ้ยมาหาเห็ด
เก็บผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งเยอะมากเลยค่ะ
ตรงนี้ก็มี ไอ้นายตรงนี้ก็มี
ว่าในนี้มีอึ่งไหม
ยาวไปทางนู้นเลย
มีแน่นอน เพราะมันมีน้ำ
ตรงนี้ก็มียาวไปทางนู้น
แม่นี่ไง
ครับ
โอ้ขนาดตรงนี้ยังได้ยิน
แม่น้อยได้เท่านี้แล้ว
ลูกสมุนเยอะค่ะวันนี้
อันนี้ เอาไหม
ไม่เอาหรอก เอายอดสวยๆสิ อันนั้นไม่เอา
มันเขาเรียกว่าต้นอะไรอะ
ผักบุ้งเหมือนกันนั่นแหละ
มันไม่สวย
มันไม่สวย
มันเยอะ
ครับ นู่นน่ะไปตรงนู้นนะลูกนู่นตรงใน
ต้องเก็บเนี่ย
เนี่ย
นาเนี่ยยอดสวย
แถวเนี้ยเยอะเลยสวยด้วย
นะไปหาตรงพี่พิมพ์ก็ได้นะ
เลยอ่ะ ไหวนะคะจากนี้
อุ๊ย ตัวที่ดู
นั่นไงมีแต่อันสวยๆ
มีอันแต่สวยๆโอ้โหมีน้ำด้วย มีแต่อันสวยๆ
เอา
เดี๋ยว
เก็บผักบุ้งกันค่ะ ไม่ แดดแรง แดดแรงมาก แดดแรงมากค่ะที่นี่ เที่ยวนาแม่ค่ะ พาแม่มาเที่ยวนานะคะ หาเก็บผักบุ้งไปกินค่ะ ไม่รู้จะได้กินหรือว่าจะได้ทิ้งนะคะ ดูเด็กเก็บ ดูแต่ละคนเก็บ ไม่รู้ว่าจะได้กินหรือได้ทิ้งนะคะ
แม่น้อยของหนูเก็บสวยนะ
ของหนูก็เก็บ
ของน้องพิมพ์สวยค่ะ
ของหนูก็สวย
น้องฟุกก็สวยค่ะ แล้วน้องพับอ่ะ น้องพับได้อะไรกับเขาอ่ะ ได้วิ่งเหนื่อยเหรอ
น้องช่วย เขาหาผักบุ้งเลยพาไป
เดี๋ยวนิ่ง
เหรอ
น้องช่วยหาบอกเขาแม่
นี่อันนี้ก็มี
บอกแบบบอกหาสวย
ยิ่ง ยิ่งยอด เด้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 
ท็อปได้ยังหรอก
พวกเอานี่นะ
ไหนท็อปสวยไหม
เดี๋ยวดิ้งดิ้งดิ้งนี่
ท็อปสวยไหมดึงวืดเออสวยของท็อปก็สวย
ดิ้งดิ้งแหละ
ดูค่ะคุณผู้ชม
เอานี่นะ
ผักบุ้ง ยอดสวยค่ะ ยอดสวยอยู่ค่ะ
ไม่เอา
สวยมากค่ะ
เนาะ